ปะตาง อ่ะ เอาแค่น้อย อย่าเว้าหลายอย่าห่าง ถึงเวลาแล้วติเพิ่นว่า โอ้ติ ก็มันหลายกว่าการสร้างน้ำทำบุญนี่ก็ได้ ยังหมอลำ ลำไทยเด้ โอ้ เห็นกันอยู่ว่างานแม่ท้องหวด พ่อวันนา อาจารย์หมอลำบรมครู เพิ่นได้ล่วงลับดับขันธ์ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า แต่พอเล่าอยู่งานนั้นล่ะนี่ก็ได้ โดนเติบแล้วเนาะ ยังหล่อคือเก่าอยู่ <laughs> หล่อกว่าเก่าพุ้นแหม มื้อนั้นคือจังบ่ปานนี้ แต่เอาแก้วจังไว้ซะต่อไป ขอบคุณค่ะ ทำบุญก็ โอ้ อันนั้น หอมบ่ เอาละนี้จะมาฟังเอาเด้อ จะมาฟังเด้อ ไอ้ชายแถวไอ้รอว่าได้มาพบพ่อชายป่าตะกันยัง เบิ่งนั้นละเบิ่ง เบิ่งพี่อ่อนแต่ก็เล็บยำรูปละไม้หมุนลูกตุนของนางแล้วก็เป็นแมงกาปลาสูงบอกได้นะมาดูทรง โอ้คนเลยก็ได้วนไว้ของมาเห็นได้เหลือเดียว มาเห็นแล้วคำนางน้องนี่ก็คิดอยากเที่ยวคิด อยากเที่ยวล่องเมืองจากก่อน พอได้ให้ความนอนโศกกะหอเมาห่วง ผู้ดอกปลาสอยปุ๊บมวยแก่มาฟัง สาวนางลำนี่ก็คิดอยากเที่ยวเที่ยวใหญ่ก็สีตุง ฝูงบินไปไกลน้องความบุญที่ว่ามุ่งอยากได้คนเตได้ปะนาง ตัวเอ้ยน้องตัวเอ้ยน้องพวกบัวดอกกลาง ดอกกลางพระที่ยางไปดี พระนางขอไหวใส่หุ่นเนื้อ บ่ไปมาตะพนอนสมดมกิน โอ้คนเลยเสียทีแต่ไปน้องตั้งไว้ที่ว่าเดียว เดี๋ยวไปว่าลมมาสิลน บ่รู้ตนแต่ว่าอายใส่หน้าหาพัน คำเมาเว้าคำเมาเว้าล่ะพี่น้องบ้านนั้นบักกัน มันกินที่ว่าเส้นนี้นะมาทางโตโตเนี่ย ยังจะลิ้นพันอยู่เนี่ย เฮ็ดขวดเขียวๆ บ่ได้วะ
เล่นของแก้วอยู่บ่
เล่นของแก้วไหม เล่นละบักบันปะนาตินาติบ่เห็นเดนาละดำโตโตเมียง อุ่นนาเลี้ยงชาวกะบ่มาให้มาเว้าต่อ สาวข้างนาง โอ้คนเลยสิบ่เอาได้บ่พอให้น้องเดียวเอา ถือนั่นละหรือว่าทางไกลเจ้ามีผู้เทียมตองบ่มองตามาลำตามาไกล ไกลกันเงินจะไปหอนกับบ่คอง ไกลกันเงินจะไปหอนกับบ่คอง ว่าจะมาถูกต้องเพราะจะคอยมาแมงนำ ตำทำแก้มบัง ทำแก้มเสียละบ่แนวดี ผู้แสนไทยสีกับบ่ไหลเล่มบาย ไหลเล่มไปบ่บังไหลเล่มนาย ฟ้าบ่ไง ฟ้าบ่ไง ดินทรายบ่ปิ่น หินอยู่น้ำโคตรขึ้นกับบ่ไหล ไกลหลังว่าเกียไปนา ไกลหลังว่าเกียไปนา ฟ้าบ่ตำใบถึงบ่เลยทางไหลว่าสิไปเป็นนาง สาวคำนางก็สิขึ้นเมื่อสั่ง เห็นคนคำทางบ้านนางอยู่ คันบ่ได้เป็นผัวนางก็เป็นแต่สู้เท่าน้อยนี่ก็เอา อันนี้เกี่ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อน เกี่ยวเพื่อผู้อยู่ทางล่างพุ้นดอกเด้อ ให้ระวังเนี่ย นั่งเก้าอี้ก็ได้ เห็นหมอลำเกี่ยวกันก็สิดึงออก ดึงออกทุกเก้าอี้ไว้เด้อ <laughs> เกี่ยวมันมีหลายเกี่ยว เกี่ยวแบบไทยเป็นอย่างหนึ่งเด้อ เกี่ยวแบบโคราช พี่น้องเคยฟังบ่ บ่ได้โอเอาหาแคน เอามือค้ำหูลักจักโลดดอก <laughs> เพลงโคราชนะ เพิ่นเกี่ยวกัน สตาร์ทเบิ่งจักหน่อยเนาะ กินข้าวเจ้าแม่บางแลงนี่แม่ <laughs> หม้อข้าวเจ้าเล่าเดียดเด้บาดนี้ โอ้ นี่นะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ให้ลงห่างก่อนเด้อ
น้ำเปล่าจ้า
ลงห่างก่อน เกี่ยวก็สุดก็ยังทิ้งฟัง ถ้ารักกับทองคำนางลูกเมียให้ไปทิ้งสา อย่าทำให้เมียเข็ดไปทิ้งเล็บเมียขาด ฉันจะเอาก็ไม่อาจ เพราะแกมีเมียขาด เพราะแกมีเมียป่วย โอ้มือเด้อ เมียเข เพราะแกมีเมียไก่ก็เกรงใจกับเมียเก่า แต่ฉันจะเอาพอกิ้วโก่งไปทิ้งเมียก่อน เอาทีเดียวไม่ได้ ข้ามใจข้ามานดอน กลัวเมียดื่มของพ่อดวงจะเป็นหมันเอง อันนี้แม่นเกี่ยว บัดนี้ไหว้ย่าโมนี่ เพลงโคราชก็ต้องไหว้ย่าโม หมอแคนต้องมีแห้งตลอด ดินบุญละอาพัดเมื่อนักผา ขอปักมาดอกนาญาติเอ้ย ระอาพัง ดิฉันยังไม่รู้ไปดอกเนื้อท่าทางผิดหรือถูกไปนั้นเนาะ ดิฉันขอเอ่ยอภัย ขอเอ่ยอภัยวัดมาละอาสอจะขอต้องตัดกลุ่มฉันอยู่บ้านหินโคนก็พึ่งพาเลยอาศัย ละอาโสม ตบมือหน่อยแม่ ละอาสุดฉันก็คิดละอาสุดละอาสู่มันจะปลาถูกฟังจะไปหน้ามาลังให้อยู่ดีทุกวี่ทุกวันนา อย่าได้พบศัตรูพวกไอ้หมู่พระยามาร จะยกมือยือประนม บังคมยาโม ข้างนี้เลยเนาะ ยาโม
กระต่อ
บ่ไกล บ่ไกล บ้านอยู่นอนเด้อ บ้านนี่บ้านหินโคน บ้านผู้ข้าก็ได้ หมอลำทองคำ ศิลป์โสภา ไปทางกระบินเพิ่นว่าทองคำมาแข่งพะนะ ปัจจุบันหินโคน ตำบลหินโคน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นี่ล่ะ อีพ่ออีแม่ของเฮาก็คือสิเคยเห็นแน่แล้วล่ะเนาะ มาเทื่อนึงแล้วกับหมอลำคำหมื่นนี่ล่ะ กับแม่คำหมื่นนี่ล่ะ มีการมีงานอันใดก็เอิ้นใช้เอิ้นซอย ทำบุญนี่มักปานหยังล่ะผู้ข้า เอิ้นซอยกันเนาะ แม่นบ่ สร้างหยังบ่ท่อสร้างน้ำ ทำบุญกันยังว่า เอา บัดนี้หมอแคนมาบัดนี้
งาน
ก่อนสิเป็นบุญได้ก็เพราะความสามัคคีเด้ สามัคคีกันจั่งเป็นบุญได้ ก็แม่น เอา บัดนี้เดินสามัคคีซะก่อนหมอแคน
มันก็ต้องไป
ไว้กว่านี้จักหน่อย เอาละนี่แกว่าไทยเฮานี่สามัคคีดีแน่ สามัคคี แต่แท้ดียิ่งคุณแล้ว ดีเลิศแล้วในเรื่องสามัคคี ความไมตรี ปองดองฮักกันทั้งชาย หญิงชายพร้อมคนเกี่ยวเหนียวแก่นสามัคคีแน่นแต่ตะวันออกหรือถูก รวมเป็นกูกอเดียวฮักกันละพันเกลียว กลมเกลียวและกระชับสัมพันธ์ กลมเกลียวและกระชับสัมพันธ์ ร่วมกันต้องดีทุกแดน แดนทุกทุกแดน ขอแดนต้องถูกแดนทอง เอารวมรวมกันปองดอง เอารวมรวมกันปองดอง ทั้งหลักของรักกันกลมเกลียว เกลียว เกลียวและกระชับสัมพันธ์ รวมกันทุกท่านทุกท่าน รวมใจรวมกันทุกท่าน ทุกวงการก็คงเจริญ แต่ทุกเห็นและก็รวมพลัง ฟังเอาไว้ใจเฮาน้องพี่สามัคคีฮักและกันได้ยาบาน ผู้คนนี่ก็คงสมปอง ผู้คนนี่ก็คงสมปอง ช่วยกันและประกอบแผ่นดินทาราชา ศาสนาพระมหากษัตริย์ไทย ศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยเนาะ ขอให้อนุรักษ์ภักดี ขอให้อนุรักษ์ภักดี สามัคคี อนุรักษ์ภักดีทุกคนทั่วแดน ไทยแลนด์ฮักกันเอาไว้ เจ้าไทยรักน้องทุกราย เป็นของคุณฮักกันเอาไว้ ไปให้ผู้สู้แดนแก้ม แฟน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 นา แฟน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 นา คนตาตาแท้แดนทุกกันนะ อ่านท่านใจกันเต็มที่ แล้วสามัคคี ดีเด่นนั้นเป็นคนไทยเต็มร้อย เต็มร้อย โอ้ย เดชาย เดชา นี่ฟังเด้อเจ้า จำเมาไว้ก่อน บ่ได้ถอนแต่แก่คงสิแย่อีหลี ทุกมื้อนี้บ่ได้หุยน้ำผัว บ่ได้หัวตาน้ำซ้ำได้เจ้า หากินเหล้าลูกให้ ว่าเอาทวงเสียมาแค่แรงที่เรากิน แต่แพ้ว่าพ่อออกผ่านทองที่ห้องกินสร้างคุ้ม ถึงสิลมมีเติมย่างใดกันบ่ละ ย่างใดนี่บ่ยอมเท่าองค์ เต้าลงติ๊กเข้าติ๊กแดงน้ำสีแดงแดงนี่มาเรายองยา กินเพื่อขับน้ำเข้าป่าในหนังมังสมิงามไม่นวล จากวันเด้อพ่อบักนอน ค่อยค่อยค่อยอยากสิมาหัวซา กันบ่หลับก็จะกลับขึ้นมา กันบ่หลับก็จะกลับขึ้นมา เป็นลูกสาวต้องมาห่วงเมีย ตึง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  ตึงตึงตึง เมาความแข็งมีแต่มันไปหน้า เรายังรัก เธอกินเที่ยวแต่ว่าเลือกจำ จำได้ทุกแนว ยิ่งใส่แก้วที่เก๋อ่อนจอน แต่ว่าขาก็ต้องแดงอย่ามัวเมาเปียก เสียกินเรียบชายาแม่ลูกอ่อน เสียกินเรียบชายาแม่ลูกอ่อน เป๊กแล้วแต่ก่อนเมาแล้ว ไปแก่เที่ยวเบาหัวเศร้า เขาเก้าเบาเขาเก้าเบาหายังเน้นทางสนใจหัวซาทางเขาจะมาเบา เป็นเช้าขึ้นมาผัวหลงหาข้าวปลาแทน คนหน่อยแฟนเพราะมีเมียขี้เหล้า ซักผ้าซักผ่อน ปัดกวาดบ้านเรือนเรา ดูแลลูกเต้า ตอนเมียเมายังไม่กลับมา เดิมสุราเขาว่าไม่ดี สมัยก่อนนี้ สตรีเป็นแม่ศรีเรือน แต่ทุกวันนี้สังคมมันเลอะเลือน ยิ่งกลายเป็นเพื่อน เป็นเหล้าเต้าเตียงไป ตึ้ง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  ยิ้มเก่งมันเลือกให้ห้างแค่เจอแล้วใจเต้น ก็เด่นดังแต่ว่ามีหนุ่มเท่ๆ ปากเท่ๆ แม่อ่อนกับเมาคอยผัวอดเจ้า โอ้ย อย่ามอกันโหหาย ปราศจากดนตรี เป็นจังไดพี่น้อง สิถอย